ภาษาไทยใช้ให้ถูก
คุณผู้ฟังได้รู้จักกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์กันไปบ้างแล้วนะคะ แม้ว่าหลายคำจะเป็นคำศัพท์ที่หลายคนคุ้นชินกันแล้ว แต่เชื่อว่ายังมีคนรุ่นใหม่บางคนที่ยังไม่ทราบความหมายของคำเหล่านี้ ในครั้งนี้มาทำความรู้จักกับคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์กันต่อค่ะ เริ่มกันที่คำว่าจำวัด ซึ่งเป็นคำที่หลายคนสับสน ใช้ผิดใช้ถูก สับกับคำว่าจำพรรษา จำวัดคือนอน เช่น หลวงพ่อกำลังจำวัดอยู่ อย่าเพิ่งรบกวนท่านเลย แต่หลายคนเข้าใจว่าจำวัดคืออยู่ประจำที่วัด ซึ่งคำที่มีความหมายว่าอยู่ประจำวัด เราใช้ว่าจำพรรษา เช่น พระครูรูปนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นานหลายปีแล้ว คำศัพท์ต่อมาคือ สงฆ์ สอเสือรอเรืององู ออกเสียงว่า สงฆ์ คืออาบน้ำ การสรงน้ำพระก็คือการอาบน้ำให้พระ อีกคำหนึ่งที่พระภิกษุสงฆ์ต้องปฏิบัติอยู่เป็นประจำ คือการปลงผม ปลงผมก็คือโกนผมนั่นแหละค่ะ สำหรับคำศัพท์ที่หมายถึงที่อยู่สำหรับพระ คือกุฏิหรือกุฏค่ะ กุฏิกอไก่สระอุ ตอปะตักสระอิ เขียนกุติ แต่อ่านว่ากุฏิหรือกุฏหรือกุติ ได้ทั้ง3อย่างค่ะ และคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ชนิดที่ไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ คำนี้คือ มรณภาพ มรณภาพก็คือตายนั่นเองค่ะ